ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเดชะน้อย มื้อนี้มาคัดสูตรหวยลาวพัฒนากันเนาะพี่น้องเนาะ สูตรหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา หมอลำเดชะน้อยจับวินบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ผมจับวินบ่แม่น เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าหวยลาวพัฒนาออกไปที่ 805104 พี่น้อง สำหรับสูตรหมอลำเดชะน้อยจับวินพี่น้องบ่แม่นเลย อ้าว 80 เลขหกโตเด้อพี่น้องเด้อ เอา 80 04 เข้าไปสองหางพี่น้อง เข้าไปสองหาง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าหมอลำเดชะน้อยจับวินบ่แม่นเลยท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ เอา หมอลำเดชะน้อยให้จับวินพี่น้อง เดี๋ยว เพราะว่าฝั่งนี้มันกลับมาเดินต่อพี่น้องครับ มันกลับมาเดินต่อ เอาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ท่านผู้ชม ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ขันมาเลขอ้ายเลขน้อง 8998 ท่านผู้ชม ขันมาเลขอ้ายเลขน้อง 2332 2112 ถ้ามาเลขอ้ายเลขน้อง 1001 4554 4334 ผมว่าบ่น่าจะพลาดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาเลขอ้ายเลขน้อง ถ้ามาเลขเรียง ยกเว้นบ่มาเลขเรียงท่านผู้ชมครับ แฟนคลับ FC หมอลำเดชะน้อย ถ้าบ่มาเลขเรียง ก็ให้จับวินอยู่ในกลุ่มนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มาเลขเรียงจับวิน แต่ว่างวดบางหันที่ผ่านมาหว่างวันที่เท่าใด วันที่ 2 บ่ท่านผู้ชม วันที่ 3 เนาะ หว่างวันที่ 3 ที่ผ่านมา เข้าสองหาง อยู่ในกลุ่มนี้เข้าสองหาง เอา หมอลำเดชะน้อยจับให้ท่านผู้ชมให้ได้ชมแค่ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมจับวินบ่แม่นเลย รู้สึกว่าช่วงนี้แฟนคลับ FC อย่าไว้เนื้อเชื่อใจการจับวินของหมอลำเดชะน้อย พลาดดูเด้ สามสี่งวดซ้อนเลยท่านผู้ชมครับ พลาดเนาะพี่น้องเนาะ ให้แฟนคลับ FC จับวินกันแม่นๆ เนาะพี่น้อง จับวินกันแม่นๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ วิ่ง 9 วิ่ง 0 วิ่ง 9 วิ่ง 0 9 ผมดึงลงมา แต่ว่าตัวเด่นจริงๆ เลยคือ 820 นี่คือตัวเด่นจริงๆ ถ้ามาเบิ้ลน่าจะเป็น 88 22 00 ถ้ามาเบิ้ลเนาะท่านผู้ชม ถ้ามาเลขอ้ายเลขน้อง ผมเล็งใส่ 0990 ถ้ามาเลขอ้ายเลขน้อง ผมเล็งใส่ 0990 เพราะว่าเพิ่นมีศูนย์สองฝั่งนะท่านผู้ชม ถ้าแต่พี่น้องอยาก ถ้ามักศูนย์ก็รูดศูนย์ไปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ หรือว่าซั่นก็จับคู่กันก็ 0990 โลดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอให้แฟนคลับ FC หมอลำเดชะน้อย จับวินกันแม่นๆ โชคๆ หมานๆ กันมื้อแลงพอได้ค่ากับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆ ปังๆ คู่ผู้คู่คน สุขสมหวังครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ